รถ โอ้สองหนึ่งปล่อยลมอย่างแรงอ่ะ ฝุ่นกระจายเลย มานะครับ สี่สองแปด นะครับผม เข้าชานชาลาที่หนึ่งนะ อ่า เมื่อกี้สองหนึ่งปล่อยลมอย่างแรงเลย ฝุ่นกระจายเลยทุกคน อ่ะ วันนี้เปลี่ยนมุมมาดักนะครับผม ไม่แม่ หนึ่งศูนย์หนึ่งหกหรือเปล่าเนี่ย ผมว่าใช่แน่นอน ออกไปในกล้องสั่นนะฮะ ใช่
ที่สถานีห้วยแถลงที่สถานีห้วยแถลง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ผู้โดยสารที่จะลงสถานีห้วยแถลงก่อนลงจากขบวนรถตรวจสอบสัมภาระของท่านทำลงให้ครบถ้วนถูกต้องครับ แต่ผู้ต้องหารถท้องถิ่นขบวนสี่สองแปดรับส่งผู้โดยสารจากเส้นทาง
จะตกใจพี่ไหมเนี่ย ไม่ได้ถ่ายหน้ารถนานนะฮะ ถ้าตกใจขออภัยด้วยนะ เพราะผมไม่ค่อยชินกับ เอาเปิดไฟแล้ว กดก่อนนะแป๊บนึง ขออภัยในกล้องสั่นนะครับผม ดักเสียงเร่งเครื่องนะฮะ
ขบวนสี่สองแปดก็ออกจากห้วยแถลงไปแล้วจะไปหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีหินดาดเป็นสถานีต่อไปครับ
เอา อุ้ย ยังเพาะ มาแล้วครับผมเร่งเครื่องนะฮะ โอ้โห มันๆครับผม หนึ่งศูนย์หนึ่งหกได้เลยครับผมขัดนำ สองหนึ่งก็ออกนะฮะ สองสามหนึ่งศูนย์สองสี่ แล้วก็สี่หนึ่งนะฮะ นุ่มๆนะผมไปไม่แรงนะ สองหนึ่งออกแล้วนู่นไปนู่นแล้วสองหนึ่ง โอเคนะผมบ๊ายบายครับผมไปแล้วเจอกันหนึ่งสามหกครับ